อ่านให้ฟัง 10121 สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 14 อารยธรรมร่วมสมัย แนวคิดข้อที่ 1 โลกาภิวัตน์เป็นกระบวนการที่โลกเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างต่อเนื่อง ในลักษณะที่มีการเชื่อมโยงระหว่างส่วนต่างๆ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานั้นมีอัตราเร็วและใช้ระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน การพยายามอธิบายการเกิดขึ้นของโลกาภิวัตน์มีทั้งจากกลุ่มโลกาภิวัตน์นิยมและกลุ่มผู้สงสัย การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในยุคโลกาภิวัตน์มีทั้งแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับการดำรงอยู่ของความหลากหลายในโลกใบนี้ ท้องถิ่นนิยมเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจความหลากหลายทางสังคมและวัฒนธรรมที่ดำรงอยู่บนโลกใบนี้ การพบกันระหว่างโลกาภิวัตน์กับความเป็นท้องถิ่นนั้น เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยอยู่ในลักษณะของการปรับตัวเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ แนวคิดข้อที่ 2 การครอบครองและการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และประเด็นเกี่ยวกับการก่อการร้ายสากล เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับสันติภาพโลกโดยตรง สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคในกรณีของสหภาพยุโรป ที่มีความสัมพันธ์กับวิกฤตทางด้านการเศรษฐกิจและสหภาพยุโรป และการออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษ ในด้านความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานะของกลุ่มชาติพันธุ์มีความสัมพันธ์กับการดำเนินนโยบายทางการเมืองของรัฐ ชาติที่มีความแตกต่างกันออกไปและประเด็นเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศนั้น ก็มีความสัมพันธ์กับนโยบายของรัฐบาลในแต่ละชาติด้วยเช่นกัน แนวคิดข้อที่ 3 การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร เป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นเพื่อการก้าวผ่านข้อจำกัดในด้านสภาพแวดล้อม และการเพิ่มขึ้นของความต้องการในการบริโภค การให้การบริการทางการแพทย์ในปัจจุบันอยู่ในลักษณะของการผสมผสานกันระหว่างการแพทย์กระแสหลักกับการแพทย์ทางเลือก เทคโนโลยีด้านสารสนเทศและการสื่อสารเป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาสืบเนื่องมาจากในห้วงเวลาในอดีต โดยมีการพัฒนาประสิทธิภาพการใช้งาน และเพิ่มทางเลือกในการใช้งานให้มีความหลากหลายมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 14.1 โลกในคริสตศตวรรษที่ 21 เรื่องที่ 14.1.1 โลกาภิวัตน์และแนวคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์ กิจกรรม 14.1.1 โลกาภิวัตน์คืออะไร ตอบ โลกาภิวัตน์เป็นปรากฏการณ์ที่มีการสร้างความเชื่อมโยงกันในภาคส่วนต่างๆของโลก เป็นผลมาจากการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ที่เกิดขึ้นตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ที่สามารถย้อนกลับไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ในยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีอัตราความเร็วในการเปลี่ยนแปลงและขอบข่ายของการเชื่อมโยงระหว่างกันที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจะเห็นได้ว่าการเชื่อมโยงระหว่างภาคส่วนต่างๆทั่วโลกในบริบทของปัจจุบันนั้น มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เห็นได้จากการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในทุกมุมโลกสามารถรับรู้เรื่องราวไปพร้อมๆกัน เรื่องที่ 14.1.2 ท้องถิ่นนิยมและกระบวนการการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์ กิจกรรม 14.1.2 ท้องถิ่นนิยมคืออะไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ตอบ ท้องถิ่นนิยมเป็นกระบวนการของการแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของผู้คนกลุ่มต่างๆ ที่แสดงออกถึงการมีตัวตนอยู่ในปริมณฑลใดปริมณฑลหนึ่ง เป็นกลุ่มคนที่มีรูปแบบทางวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ซึ่งมีความสอดคล้องกับเงื่อนไขหรือบริบทเฉพาะในสังคมนั้นๆ สำหรับการเกิดขึ้นของท้องถิ่นนิยมนั้น หากพิจารณาจากความเป็นตัวตนการดำรงอยู่ของผู้คนกลุ่มต่างๆ ที่มีรูปแบบทางวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายนั้น ทำให้เห็นว่าท้องถิ่นนิยมเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการก่อตัวขึ้นของชุมชนหรือสังคม หากพิจารณาจากปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโลกาภิวัตน์ที่ไม่มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชนท้องถิ่น การแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของท้องถิ่นในบริบทของท้องถิ่นนิยม จึงอยู่ในลักษณะของการรวมพลังเพื่อแสดงออกถึงการต่อต้าน ขัดขืนและปรับตัวไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลง ตอนที่ 14.2 สถานการณ์โลกในคริสตศตวรรษที่ 21 เรื่องที่ 14.2.1 สถานการณ์ด้านการเมือง กิจกรรม 14.2.1 อาวุธนิวเคลียร์ถูกใช้ครั้งแรกโดยชาติใด ที่ใด ในช่วงเวลาใด การใช้อาวุธชนิดนี้ส่งผลต่อมวลมนุษยชาติอย่างไร ตอบ อาวุธนิวเคลียร์ถูกใช้ครั้งแรกโดยสหรัฐอเมริกา โดยใช้ในการถล่มเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของประเทศญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากนั้นหลายประเทศทั่วโลกก็ได้เริ่มมีการพัฒนาอาวุธดังกล่าวเพื่อครอบครองเป็นการแสดงถึงแสนยานุภาพ เพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองระหว่างกลุ่มชาติที่พยายามจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก และส่งผลกระทบต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของพลเมืองโลก เรื่องที่ 14.2.2 สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ กิจกรรม 14.2.2 เหตุใดอังกฤษจึงออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ตอบ เหตุสำคัญที่ทำให้อังกฤษออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปสืบเนื่องมาจากปัญหาเศรษฐกิจ ความเชื่อมโยงในระบบการเงินระหว่างกันของประเทศในสหภาพยุโรป เป็นผลทำให้เมื่อประเทศหนึ่งมีปัญหาทางเศรษฐกิจประเทศอื่นก็ต้องได้รับผลกระทบด้วย เห็นได้จากการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในกรีก และต่อมาได้เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นในโปรตุเกส ไอร์แลนด์ สเปน และอิตาลีด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นผลมาจากการเป็นหนี้ของรัฐบาล ซึ่งเกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆ เรื่องที่ 14.2.3 สถานการณ์ด้านสังคมและวัฒนธรรม กิจกรรม 14.2.3 ประเด็นเกี่ยวกับสถานะของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับความสนใจอยู่ในบริบทปัจจุบันคืออะไร ตอบ ประเด็นเกี่ยวกับสถานะของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับความสนใจอยู่ในบริบทปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเด็นในเรื่องของสถานะทางสังคม การมีส่วนร่วมทางด้านการเมือง สวัสดิภาพในชีวิตและทรัพย์สิน และการได้รับสวัสดิการต่างๆจากรัฐ ตอนที่ 14.3 เทคโนโลยีร่วมสมัย เรื่องที่ 14.3.1 เทคโนโลยีด้านการเกษตร กิจกรรม 14.3.1 เทคโนโลยีด้านการตัดต่อพันธุกรรมหรือ GMO มีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไร ตอบ การใช้เทคโนโลยีนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีทั้งที่ส่งผลดีและส่งผลเสีย สำหรับผลในด้านบวกที่เห็นอย่างเป็นรูปธรรมนั่นคือ การเพิ่มขึ้นของปริมาณผลผลิต ผลผลิตมีความทนทานต่อสภาพธรรมชาติ สำหรับผลกระทบที่สำคัญนั้นคือการทำให้ความหลากหลายทางธรรมชาติลดลง ทั้งยังส่งผลทำให้เกิดการสะสมของสารพิษในร่างกายของมนุษย์ด้วย เรื่องที่ 14.3.2 เทคโนโลยีด้านการแพทย์ กิจกรรม 14.3.2 การแพทย์กระแสหลักกับการแพทย์ทางเลือกมีความแตกต่างกันอย่างไร ตอบ การแพทย์ในกระแสหลักเป็นกระบวนการรักษาที่ให้ความสำคัญกับการใช้นวัตกรรมต่างๆ อาทิ เครื่องมือ ยา เป็นต้น และการมีผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจวินิจฉัยอาการเป็นการเฉพาะ สืบเนื่องจากการแพทย์แนวนี้มีมุมมองที่ว่าร่างกายของคนเรานั้นไม่สามารถเยียวยารักษาตนเองให้หายได้ ส่วนการแพทย์ทางเลือกนั้น เป็นกระบวนการรักษาที่ทำให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตตามบริบทแวดล้อมของผู้คนทั้งทางด้านวัฒนธรรม สังคม การเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของในแต่ละพื้นที่ที่มีการสืบทอดและปรับตัวไปตามกระแสการเปลี่ยนแปลง เรื่องที่ 14.3.3 เทคโนโลยีด้านสารสนเทศและการสื่อสาร กิจกรรม 14.3.3 จุดเด่นของโทรศัพท์ยุค 1G คืออย่างไร ตอบ เป็นโทรศัพท์ที่ใช้สัญญาณวิทยุในการส่งคลื่นเสียงทำให้สามารถรับได้เพียงสัญญาณเสียงเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเครื่องโทรศัพท์ยังมีขนาดใหญ่ด้วย